การสรรหาและคัดเลือกครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งแรก เมื่อปี 2558 ถือเป็นโอกาสให้ประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียน และติมอร์เลสเต ได้ค้นหาครูที่เป็นต้นแบบของการสร้างคน และเปลี่ยนแปลงชีวิตคนให้ประสบความสำเร็จตามศักยภาพ รวมถึงครูผู้เป็นแรงบันดาลใจ แห่งการสร้างคุณูปการต่อวงการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี หรือ Princess มหาจักรี Award รางวัลพระราชทานระดับนานาชาติที่มอบแก่ครู ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์และครูผู้มีคุณูปการต่อวงการศึกษาในกลุ่มประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตจำนวน 11 ประเทศในทุกๆ 2 ปี ไม่เพียงแต่จัดมอบขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระปรีชาด้านการศึกษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ได้ทรงอุทิศพระองค์ทรงงานเพื่อเด็กและเยาวชนมานานกว่า 30 ปี แต่ยังเป็นรางวัลแห่งการส่งเสริมคุณค่าของวิชาชีพครู ในฐานะวิชาชีพชั้นสูงอีกด้วย ที่ผ่านมามูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากกระทรวงศึกษาธิการของทุกประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ และสถานเอกอัครราชทูตไทยใน 10 ประเทศสำหรับการสรรหาและคัดเลือกครู รวมถึงบุคลากรด้านการศึกษา ที่มีคุณูปการต่อวงการศึกษาในระดับนานาชาติ เพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักการศึกษา และองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ผู้ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตคน โดยเฉพาะเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นทุรกันดาร รวมทั้งยังทรงพระกรุณาพระราชทานความช่วยเหลือด้านการศึกษา ไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอีกหลาย ๆ ประเทศ
และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่นำพาชีวิตลูกศิษย์สู่การเปลี่ยนแปลง สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้กับเด็กทุกคน สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนวัดสมหวัง รางวัลครูขวัญศิษย์ คุณครูมารศรี ศรีสมบัติ